สิ่งที่ตอนนี้ที่ คือพวกเราก็พยายามที่จะหาสิ่งที่ ลงทุนน้อย แต่ก็มีคุณภาพเรียกว่าประโยชน์สูงประหยัดสุดเนี่ย ก็ทางปฐมโศกเขาก็ค้นพบ B16 B16 ไม่ใช่ M16 ไม่ใช่ B52 เห็นสมณะรูปหนึ่งท่านบอกว่ากล้วยสองต้นนี่ นะ เอาต้นทองหลางนี่ ปักลงไป ตรงกลางปลูกระหว่างกลาง กล้วยนะมันจะตายจะตายมันฟื้นขึ้นมานะเอ้า ออกลูกได้อีกนะออกหน่อได้อีกนะเอ้ารุ่นต่อไปลูกใหญ่กว่าเดิมอีก อย่าเพิ่งเชื่อ ต้องไปทดลองดูก่อน อีกชนิดหนึ่งอาตมาลืมไปแล้วต้นอะไรถ้าท่านจำได้ท่านบอกผมด้วยกัน เอา B16 ฉีด จากเหี่ยวเหี่ยว โอ้โห งอกงามขึ้นมาลูกดกเต็มต้นเลย อันนี้ฤทธิ์นะเป็นฤทธิ์สมัยใหม่นะ ฟังแล้วเนี่ยนะ อาตมาว่า มันมีเหตุมีผลมากกว่าไปดูดวงชะตา ไปต่อชะตาอันนี้แหละเพราะว่าสิ่งที่เอามาเผยแพร่ที่พวกเราทำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วเราทำแล้ว แต่ต้องไปถามรายละเอียดให้ดีว่าทำยังไงแบบไหนก็ตามแต่ แต่ถึงเราไม่มี B16 นะ ไม่มีทองหลางนะเราก็เก็บกินไม่หมดหรอก นะเยอะแยะเลยที่นี่พูดไปแล้วอะ เพราะงั้นอาตมาก็คิดว่า ยิ่งมีสิ่งเหล่านี้อีกนะพวกชาวบ้านเอาไปใช้ก็ยิ่งจะดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะซุปเปอร์ผำ มีโปรตีนมากกว่าเนื้อสัตว์อีก เนื้อสัตว์หลายชนิดเลย มีโปรตีนมากกว่าเทมเป้ด้วย แล้วเกิดง่ายโตง่ายด้วย เลี้ยงง่ายด้วย มันเหมือนพืชวรรณะเก้าเหมือนกันนะผำเนี่ย พูดไปแล้วเนี่ย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ ที่จริงชาวอีสานเขาก็ทำกันมานานแล้ว แต่เพิ่งมาดัง <laughs> เพราะ โลกมันขาดแคลนอาหารมากขึ้นเขาพยายามค้นคว้าหาอาหารที่มันเหมาะสมกับต่อไปเขาคาดการณ์ว่าโลกเราเนี่ย มันจะเรื่องธรรมชาติเรื่องอาหารมันจะขาดแคลนเพราะคนในโลกนี้ก็เกิดมากขึ้นมันต้องแย่งชิงอาหารกัน โยมเห็นไหมที่เขาถ่ายภาพมาที่สงครามอ่ะ แล้วก็ไปเป็นอพยพอ่ะ แล้วเขาก็ไปแจกอาหารน่ะ มันแย่งชิงกันขนาดไหน แล้วพูดถึงนะอย่าว่าแต่ต่างประเทศเลยประเทศไทยเหอะไปแจกบางที่นี่ก็แย่งชิงกันแทบจะผลักกันเลยนะ โยมก็ต้อง ตั้ง หลักให้ดีๆนะ ไม่ว่าจะแจกอะไรก็ตามแต่อย่าเพิ่งรีบอย่างเช่นถ้าเราวางกองให้คนแจก ถ้าเราไม่ได้ ประมาณคนให้ดีนะ มันจะน่าเกลียดมากไง มันจะแย่งชิงเหมือน ไม่อยากเปรียบเทียบนะ <laughs> ไม่พอเดี๋ยวมันจะกัดกันอีกต่างหากนะ ถ้างั้นมันจะต้องให้เขาต่อแถวให้ไประเบียบเรียบร้อยเพราะคนโลภอ่ะเราห้ามไม่ได้ง่ายๆหรอก เวลาเขาจะเอาอ่ะมัน ความโลภก็คือความรักหรือความยึดเนี่ย ความรักทำให้คนตาบอดเนี่ยความโลภก็ทำให้คนตาบอดเหมือนกัน มีนิทานชาดกเรื่องหนึ่งที่ ความโลภของคนมันก็ทำให้ โลภอะไรโลภมากมักลาภหาย เนี่ยเรื่องนี้เรื่องพญาหงส์ เป็นชาดกเรื่องหนึ่งอ่ะ มีพราหมณ์คนหนึ่งครอบครัวพราหมณ์คนหนึ่งเนี่ย เขามีลูกสาวอยู่3 คน ก็อยู่กันมานะ ปรากฏว่าตัวเอง จะต้องถึงแก่ชีวิตเนี่ย นะก็ยังเป็นห่วงทางบ้านอยู่เหมือนกัน ก็ คิดจะถ้ามีโอกาสก็จะมาช่วย แต่ตัวเองก็ได้ทำความดีในตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย แต่ก็ความดีนั้นก็คงไม่ถึงกับทำให้เป็น มนุษย์ได้นะ ไปเกิดเป็นหงส์ เป็นหงส์แต่ก็ยังมีความดีที่ทำอยู่ได้เป็นหงส์ทอง มีขนทองก็คิดว่าโอ้ยขนเราเป็นสีทองนะเราจะไปช่วยครอบครัวเราจะได้ไม่ต้องอยู่ลำบาก ก็เลยบินไปที่บ้าน นะ แล้วก็ไปแอบแอบอยู่ไม่ใครเห็นแต่ที่สุดแล้วลูกตัวเองก็เห็น นะแล้ว หงส์ทองตัวนี้ก็บอกกับลูกว่าฉันเป็นพ่อนะผมพูดได้นะ มีเซนส์ ว่าเนี่ยฉันตายแล้วฉันกลับมาเกิดเป็นหงส์เนี่ยเพื่อจะมาช่วยครอบครัวนี่แหละ นะให้มีอยู่มีกิน แต่ว่าเนี่ยฉันมีเป็นหงส์ทองนะฉันจะให้ครอบครัวเราเนี่ย ให้สลัดขนเนี่ยวันละหนึ่งอะไรขนหนึ่งเขาเรียกหนึ่งอะไรหนึ่งขนนะ ให้หนึ่งเส้น เส้นเป็นทองแล้วกันนะให้ขนหนึ่งเส้น ถ้าเรียกผิดใครรู้เรียกยังไงก็ บอกทีแล้วกันนะ ไอ้ขนนี่ก็เป็นขนทองคำนะ แค่ขนทองคำเส้นเดียวเนี่ยนะ ลูกสาวก็เอาไปขายนะโอ้ได้เงินเยอะแยะเลย ก็เลี้ยง เมียเลี้ยงลูก อยู่ผาสุกมา แล้วก็ให้ไป วันละเส้นวันละเส้นนะ โอ้ย มันน่าจะสบายแล้วไม่ต้องทำมาหากินนะ แล้วขนมันก็งอกใหม่ได้ใช่ไหมมันก็เป็นทองคำแล้วก็เลี้ยงดูแลหงทองคนนี้ แต่ถ้าเราในแนวคิดเราเราก็คิดว่าหงทองมันก็ต้องมีวันตายเหมือนกันนะ <laughs> ถึงตอนนั้นนะยังไงต้องพึ่งตัวเองไว้ก่อนแต่นี่เป็นชาดกไง เขาก็อยู่อย่างมีความสุข แต่ความสุขมันเริ่มไม่มีแล้วเพราะอะไร เพราะว่าคุณแม่ก็ปรึกษาลูกสาวนะ ว่า เจ้าหงเนี่ยหงทองมันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานนะ มันอาจจะไม่ได้ให้เราตลอดก็ได้นะเพราะมันเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ ใช่ไหมจะไปเชื่อได้ไงว่าเขาจะให้เราตลอด ก็เลยบอกถามปรึกษาลูกว่าเราจับมันถอนขนไปหมดเลยดีไหม ไม่ต้องให้มันสลัดไปทีละขนทีละขนนะ จับถอนขนเลย จะได้ทองเยอะๆคือคนโง่มันก็คิดได้แบบนี้นะ พวกโยมฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันคิดได้ไงเนี่ย อันนี้โยมคิดแบบคนไม่โลภไง แต่คนที่เขาโลภเขาคิดอีกอย่างหนึ่งนะเหมือนคนในโลกใบนี้ โอ้ เข้าคุกเข้าตารางออกมามีโอกาสทำความดีแล้วทำไมไม่ทำนะเสียดายจริงๆเลยนะ ทำไมยังจะคิดจะเอาผลประโยชน์เข้าตัวอีกเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะทำดีได้แล้วนะโอ้โหถ้าทำดีได้นะโอ้ยคน โลกจะแซ่ซ้องสรรเสริญเลย แต่ลูกสาวถามคนลูกสาว คนโตคนโตก็ไม่เห็นด้วย ลูกสาวคนที่สองคนที่สองก็ไม่เห็นด้วย ถามคนเล็กคนเล็กก็ไม่เห็นด้วย นะแค่นี้ก็พอแล้วล่ะแม่ เดี๋ยวกลัวพ่อจะเจ็บอ่ะ นะเดี๋ยวพ่อจะหนีอ่ะ พ่อจะตายด้วยไม่รู้สิ เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วแม่ แต่นั่นแหละวิบากมันมีไง ความโลภเกิดขึ้นแม่ ก็เลยวางแผนไปจ้างคนข้างนอกนะ จับหงทองถอนขนเกลี้ยงเลยนะ แต่หงไม่ตายนะ <coughs> หงก็ ออกขนใหม่ แต่ว่าเป็นขนสีขาวไม่ใช่ขนทองแล้ว หงส์ตัวนี้ก็มีความรู้สึกว่าโอ้ เมียเราในขี้โลภนะ ความโลภนี้เราอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องไปอยู่ที่อื่นแล้ว ก็เลยบินหายไปเลย นะไอ้ที่ถอนมามันไม่ได้เป็นทองนะ มันกลายเป็นขน ธรรมดาธรรมดา นี่เขาเรียกว่า โลภมากมักลาภหาย เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสดูที่เขาฉายวีดิทัศน์ ให้เห็นถึง การต่อสู้เป็นประวัติศาสตร์ของ พรรคคอมมิวนิสต์กับทุนนิยม ตอนเรื่องธนาคารนี่ที่ธนาคารกลางเนี่ย นะพวกระดับหัวหวงธนาคารเนี่ย หาวิธีที่จะปั่นหุ้นขึ้นมานะจาก ไม่กี่ตังนะขึ้นมา40 50 60 70ทีนี้มีคนทำงานอยู่ธนาคารกลางเขามีเพื่อนพ้องอยู่ไง เขาถามว่าหุ้นมันจะขึ้นอีกไหม จริงๆมันก็ไม่มีไม่ต้องพวกเจ้าหน้าที่นี่ต้องห้ามบอกนะ มีเจ๊คนหนึ่งเป็นเจ้าของหอเนี่ยไม่ต้องบอกก็ได้ แค่พยักหน้าเขาเฉยๆ เขาก็พยักหน้า ขึ้นอีกได้ซื้อโอ้โหซื้ออีกเอาหอไป จำนองนะซื้ออีก อย่างเงี้ย จนเขาได้ข่าวมาว่ามีคนกลุ่มใหญ่ที่ระดับบนเนี่ย นะเขาวางแผนที่จะแบบว่า ปั่นหุ้นให้สูงขึ้น นะคือซื้อมาถูกไงพอปั่นหุ้นสูงขึ้นเทขาย เขาเตรียมพร้อมไว้แล้ว ทีนี้ ทางคนที่เขาทำตรงนี้เขาพยักหน้าก็จริงนะ แล้วเขาก็มาบอกกันว่า อย่า ยังไงยังไงก็ตามแต่อย่ากู้หนี้ยืมสินจำนองอะไรไปเอาเงินเพื่อไปซื้อหุ้นนะ อย่านะ แค่80ก็พอ ถึงแค่80 บาทพอแล้วต่อหุ้นนะ ปรากฏว่าเจเนี่ย ก็บอกกับพวกว่าโอ้ยมันกำลังขึ้น จะไปฟังเขาทำไม อ้าวตอนแรกเชื่อนี่ตอนหลังไม่เชื่อนะความโลภมันเกิดขึ้นเลย นะ แล้วปรากฏว่ามันขึ้นจาก80ขึ้นเป็น90เห็นไหมถ้าไปเชื่อเขานะ เราก็ไม่ได้แล้วอีก90นะ หุ้นหนึ่ง90เราไม่ได้กำไรเลยนะเนี่ย เอา เขาบอก เขาก็ถามว่าเนี่ยพวกคุณทั้งหลายเนี่ย รีบถอนหุ้นหรือเปล่าเขาก็เตือนนะเพราะหุ้นไม่แน่นอน เขาก็โกหกนะบอกไม่ไม่ไม่ไง แต่เขาพูดกันเองนะให้มันถึง100ก่อนนะแล้วเราค่อยเทขายแล้วค่อยขาย แต่จริงๆถ้าถึง100จริงๆไม่รู้จะขายหรือเปล่านะ ปรากฏว่ามันไม่ถึง100นะ <laughs> มันเริ่มตกแต่พอเริ่มตกแล้วมันก็ไม่รีบขายนะ ตอนนี้สัญญาณมันมาแล้วเนี่ยก็คิดว่าเสียดายกำไรนะเดี๋ยวรอมันอาจจะขึ้นนะมันวูบลงเลยนะ90 80 60 70ตกโอ้โห จอดเลยตอนนี้ เจ๊คนนี้ก็ ถูกเจ้าหนี้มาทวงเพราะต้องไปกู้หนี้ เอาหอไปจำนอง เอาเงินไปซื้อหุ้น เพี้ยนเลยต้องจับส่งโรงพยาบาลบ้าเลย อีกคนหนึ่งเป็นคนลากรถนะ ตอนแรกก็เหมือนจะฟัง เจ้าที่ที่เพื่อนเขาทำงานธนาคารเนี่ยก็เตือนเจมกันนะต้องเชื่อเขานะ เฮ้ย เรื่องนี้เราก็ใช้วิจารณญาณเองได้เราดูสิมันกำลังขึ้นตอนนี้เริ่มเชื่อตัวเอง <laughs> ก็อุตส่าห์ โอ้โหหาเงินมา หลากหลายกู้หนี้ยืมสินมาหมดเนื้อหมดตัวแล้วยังมีหนี้ในอนาคตอีกต่างหากพอล้มอย่างนี้ปั๊บไปไม่ถูกเลย โดดตึกฆ่าตัวตาย ที่อเมริกาเคยนะถ้าใครเคยอ่านประวัติศาสตร์นี่ โดดตึกฆ่าตัวตายเพราะหมดตัว พวกอาตมาก็หมดตัวแล้วเนี่ย <laughs> บ้านก็ไม่มีเงินก็ไม่มีถ้าเขาเห็นพวกอาตมานะก็จะเกิดปัญญาขึ้นก็ได้ว่าเฮ้ยหมดตัวมันจะมีปัญหาอะไรเรามีปัญญาเรามีกินเรามีแรงงานอย่างเงี้ยไปรับจ้างเขาถากหญ้าก็ได้ รับจ้างเขาล้างจานก็ได้ เนี่ยมารับจ้างที่นี่ถากหญ้าก็ได้ รับจ้างแบบว่าขอแค่กินแค่อยู่ แต่แค่นี้ไม่พอนะต้องถือศีลห้าด้วยนะ <laughs> ใช่ไหมอยู่ได้แล้วโอ้ยทำไมต้องไปฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายมันยากกว่าตั้งเยอะ นะ เสียดายนะอุตส่าห์เกิดมาพ่อแม่ก็เลี้ยงมาข้าวตั้งหลายกระสอบเนี่ยไปฆ่าตัวตาย ฉลาดน้อยมากเลยนะ เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานยังไม่คิดฆ่าตัวตายเนี่ยคนมันฉลาดเกินไปความโลภเนี่ยมันทำให้คนเราเห็นผิด มันก็ห้ามยากนะงั้นโยมต้องทำใจนะคนบางคนที่เขามีความโลภเยอะ เราก็ช่วยเขายากเหมือนกัน แล้วเราจะช่วยคนที่มีความโลภเนี่ยเราจะต้องมีปัญญาเหมือนกันเหมือนที่อาตมาเคยเล่าชาดกเรื่องหนึ่งให้ฟังอะ เรื่องไหนนะ เรื่อง เรื่องนกหัวขวานใช่ไหมช่วยราชสีห์อ่ะ ราชสีห์ มัน กินเนื้อสัตว์อ่ะแล้วกระดูกเนื้อสัตว์อ่ะติดคอราชสีห์เจ็บปวดทุกข์ทรมานมากเลยนกหัวขวานก็ยืนมองอยู่ที่กิ่งไม้นะ ก็รู้สึกสงสารราชสีห์นะแต่ก็กลัวเหมือนกันนะ เข้าไปช่วย เจาะไอ้กระดูกนั่นมันจะงับกินเราเข้าไปด้วย แต่ด้วยความสงสารเนี่ยก็เลยบินลงมา แล้วก็ถามราชสีห์ว่าเจ้าอยากจะพ้นทุกข์ไหมเราจะช่วยเจ้าบอกโอ้ยขอบคุณมากเลยถ้าช่วยเราจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะว่างั้นนะแต่ว่า ราชสีห์อยากกินข้าอยากกินข้านะโอ้ยไปกินเจ้าได้ยังไงเจ้าช่วยข้านี้ แต่ว่าไอ้นกหัวขวานมันก็ไม่วางใจหรอก ไม่วาง <laughs> อย่าไว้ใจคนจะจนใจเองนะ ก็มีคำเพิ่มเคย อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองเนี่ยต้องไม่ประมาทเนี่ยตรงนี้สำคัญมากเลย เขาก็เลย นกหัวขวานเขาก็ฉลาดเนี่ย ก่อนที่เขาจะไปจิกไอ้ <laughs> กระดูกชิ้นใหญ่ที่ติดคอที่ทำให้ราชสีห์ทรมานนะ ก็ เอาไม้ดุ้นไม้ดุ้นหนึ่งอะไปง้ำคอง้ำปากไว้ก่อนนะ เวลาจิกแล้วมันจะออกมาได้ทันเนี่ยยังไงราชสีห์คิดไม่ซื่อนะมากินเราก็กินเราไม่ได้ ปรากฏว่า ก็เข้าไปจิกจนกระทั่งกระดูกนั้นแตกแล้วก็ หลุดได้ แล้วราชสีห์ก็ ต้องค้างปากยังอ้าอยู่นะ <laughs> แล้วก็นกหัวขวานก็เอาท่อนไม้นั้นออกมา นี่คือเราจะอยู่กับคนโลภนี่เราก็ต้องมีเทคนิคมีวิธีที่จะช่วยเขานะถ้าเขางับเราเราไปโทษราชสีห์ไม่ได้นะ เพราะเราไม่รู้เขาเนี่ยเราอย่าประมาทนะ ไม่ว่าลงทุนอะไรก็ตามแต่มีความเสี่ยงทั้งสิ้นแม้แต่การค้าสารพัดอย่าง ในต่างประเทศนี่เขาก็คนเอาเงินฝากธนาคารเขาไม่ได้อยู่เฉยๆนะเขาจะมีผู้บริหารเอาไปลงทุนธุรกิจ ตั้งเป็นบริษัทเล็กบริษัทน้อย เผลอๆบางทีไปลงทุนซื้อหุ้นนี่อันตรายมากเลย เพราะว่ามันขึ้นลงผันผวนเยอะถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเวลามันลงลงหวบเลยเนี่ย แต่เขาต้องการเงินของประชาชนไปงอกเงย เอาไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้ อ้าวประชาชนทวงเงินไม่มีเงินให้ธนาคารต้องล้มเลย รัฐบาลต้องเข้ามาช่วย รัฐบาลถ้ารัฐบาลจนอีกนะใช้เงินเก่งอีกนะ <laughs> จะไปกันไหนอย่างไหนเนี่ยนะ มากินผักที่นี่นะ <laughs> โยมทั้งหลาย <laughs> นะกินน้อยใช้น้อยนะ พอเลี้ยงกันได้นะ เดี๋ยวเราไปทำนาที่นี่เขาไปทำกันที่โป่งแดงใช่ไหม มีผักมีพืชหลากหลาย กินได้หมดแล้ว นะพวกที่มาอยู่กันมาตั้ง 30-40 ปียังไม่หมดเลยโยม ยังเหลือเลยตั้งเยอะนะ ใช่ไหมแต่ว่า เนี่ยเข้ามาก็ต้องถือศีลห้าละใบมุกกินมังสวิรัติด้วย ปฏิบัติตามกฎระเบียบไม่ใช่มาแล้วเอาแต่ใจ <laughs> อย่างนี้ถึงจะไปรอดเนี่ยสังคมที่ไม่เอาแต่ใจอ่ะมันจะไปรอดขณะเอาใจบ้างเอาใจตัวเองบ้างเอาแต่ใจบ้างนะ มันก็ยังรอดอยู่บ้างเลย แต่อย่างน้อยต้องถือศีลห้าละใบมุกและกินมังสวิรัติตรงนี้ ดังนั้น เราจะไปโทษคนอื่นไม่ได้ เพราะเราไม่ฉลาดเองในการช่วยคนการช่วยคนเราต้องรู้ว่าคนนั้นเราจะช่วยได้ขนาดไหน นะเรายืมเงินเขาแล้วเขาไม่คืนเราจะไปโทษเขาไม่ได้หรอก ถ้าเรายืมเขาเราต้องคิดอยู่ว่าถ้าเขาไม่คืน เราพร้อมไหม ถ้าไม่พร้อมอย่าพึ่ง <laughs> หรือมีวิธีไหน ต้องก๊อกหนึ่งก๊อกสอง อย่างเงี้ย ไม่ประมาทตรงจุดนี้ดังนั้นการช่วยคนต้องมีปัญญาถ้าคิดจะช่วยคนอื่นไม่ได้ก็พึ่งพาตัวเองช่วยตัวเองซะก่อนเถอะ ให้ได้ซะก่อน เราไม่มีสิทธิ์จะโทษใครหรือบางคนเราไปแนะนำเขานะเอากลับมาว่าเราอีกนะ เราบอกเขาว่าอย่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ เขาบอกว่า เธอดูตัวเองให้ดีก่อนเถอะก่อนมาบอกฉัน มาเราก็อุตส่าห์บอกนะ ต้องถอยเลยนะ จะโทษเขาได้ไหม ไม่ได้มันต้องโทษตัวเองอ่ะ หรือทีสอนลูกนะ เนี่ยลูกอย่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น แม่อย่าพูดมาก เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยนะ มันเขี่ยอัตตามานะ ขึ้นปึดๆเลยนะ ลูกเราแท้ๆมันว่าอย่าพูดมากเนี่ยนะ เราจะไปว่าเขาได้ไหม เราประมาณเขาไม่ถูกไง เราต้องเริ่มทุกอย่างมันต้องเริ่มจากน้อยๆก่อนเหมือนยา หมอให้ยามาเนี่ยเขาต้องให้ยาที่ ให้ยาแรงๆก่อนนะป่ะ เขาก็ต้องให้ยาอ่อนๆก่อน แล้วก็มาถามว่าเป็นไงอาการเป็นไงโอ้ มันยังไม่ไหวนะเอาเพิ่มแรงเข้าไปอีกเพิ่มแรงเอาไม่ไหวก็เพิ่มแรงเข้าไปอีกเรื่อยๆอย่างนี้ เขาต้องเริ่มอย่างนี้ครั้งนั้นแหละส่วนมากก็ไม่ใช่จะอยู่สักเอายาแรงเลย เติมเครื่องปรุงเหรอ เอาก๋วยเตี๋ยวมา เติมเครื่องปรุงพริกป่นกระป๋องนึงเทใส่หมดเลยอย่างเงี้ย <laughs> ใครจะไปคิดลง ทุกอย่างมันต้องเริ่มจากน้อยๆก่อน การเสียสละก็ยังต้องเริ่มไม่ใช่ว่าอุ้ยเสียสละงั้นดีงั้นดีแต่ว่าไม่ประมาณตนนะมันก็ไม่ถูกนะบางคนไปกู้หนี้ยืมสิน มาทำบุญอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะ เป็นบาปอีกบาปทางจิตใจเป็นหนี้ การเป็นหนี้ก็เป็นทุกข์ในโลกอย่างนี้ ดังนั้นเราจึงมีนโยบายที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้อยู่ดีกินดีก่อน แบบที่เราเป็นนะ แบบอื่นเราไม่รู้แต่เรารู้ว่าเรารอดเราก็เลยเอาวิธีนี้บอกเขา นะ เนี่ยงาน กสิกรรมเพื่อฟ้าดินที่ผ่านมา ตอนนี้เขากำลังจะปรับนะว่าต่อไปอาจจะไม่ต้องมาแสดงที่เฮือนบวรแล้ว ให้ไปดูที่ฐานงานเลยไปดูที่สวนเลยไปดูที่ไร่เลยไปดูที่นาเลยเนี่ย แต่ละนาแต่ไร่สวนเป็นนิทรรศการมีชีวิตเลย เห็นทางคณะกรรมการกับสมณะท่านเดินกสิมาไปเดินดูที่ฐานนะ แล้วก็จะมีรถยาวๆนี่คือรถอะไรรถพ่วงเนี่ย จะให้นั่งแล้วก็มาชมไปเรื่อยๆนะ เห็นของจริงเนี่ย ไม่ใช่ยกตัวอย่างมาเฉยๆ <laughs> ต่อไปก็ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ได้ประโยชน์มากขึ้นด้วย วินวินเลยด้วยซ้ำไป คนทำงานก็อยู่ที่ฐานไม่ต้องละทิ้งฐานก็สามารถอธิบายได้แจกได้อีกต่างหากของที่มีอยู่ ด้วยซ้ำไป เพราะเราไม่ต้องการที่จะมาหวงแล้วเก็บไว้มันก็เป็นขยะเปล่าๆอะไรที่มันพอแจกจ่ายได้ก็แจกจ่ายไปเถอะเราทั้งผองก็พี่น้องกันทั้งนั้นนั่นแหละ นะแจกได้แล้วก็แจกเราไม่ถือใครเป็นศัตรูหรอกพูดถึงนะ เราอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันบางคนโกงเราเราก็ยัง เราเดือดร้อนจริงๆเราก็ยังให้เขากินได้ ไอ้เรื่องแค่ของกินของใช้นี่พอเป็นไปได้ นะแต่เราไม่ใช่แบบเป็นคนรวยเงิน เราเป็นเศรษฐีเงินถังสตังค์ไม่มี เงินถังคืออะไรข้าวเปลือกไง <laughs> มีข้าวเปลือก ตอนอาตมาอยู่บนดอยนะเราโอ้ถ้าเรารู้จักการพึ่งพาตัวเองนะไม่มีไฟฟ้านะเอาข้าวเปลือกมาตำๆก็ยัง เลี้ยงตัวเองได้เลย กระเทาะเปลือกออกนะแล้วก็ฝัดให้เป็น ฝัดใหม่ๆไม่เป็นนะข้าวมันจะหลุดไปด้วยนะ <laughs> ก็เก็บมา ชีวิตวิถีของการพึ่งพาตัวเองมันมีหนทางอยู่แล้ว คนสมัยก่อนเขาก็อยู่กันได้เขาไม่ได้มีมากมายอะไรอย่างทุกวันนี้ด้วยซ้ำไป ยิ่งเรามีธรรมะนี่เราก็มีความเข้าใจแล้วว่าเราต้องการพัฒนากุศลธรรมเราให้เจริญขึ้น ก็หมายความว่าการตั้งตนอยู่บนความลำบากเนี่ยกุศลธรรมย่อมเจริญยิ่งอันนี้เราก็เคยได้ยินได้ฟังมา เยอะแยะอยู่แล้วนะ พระเจ้าท่านก็ตรัสไปเช่นนั้นพ่อครูก็เอามาสอนพวกเรา นั้นจึงเรารู้สึกว่า เราทำงานเรารู้สึกฝืนอยู่ในการทำความดีก็ถูกต้องแล้วแหละมันต้องฝืนนะ มาฟังเทศน์นี่ยังต้องฝืนเลยนะ แต่ฝืนจนไม่ต้องฝืนเลยนะอยากจะมาฟังรู้สึกมันเปลี่ยนเปลี่ยนนะจิตใจมันเปลี่ยนไปได้ นะความยินดีในสิ่งที่ดีมันไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรนี่ อย่างเงี้ย แต่คนที่เลิกบุหรี่เลิกเหล้ามาอาจจะต้องฝืนโอ้ยมันคิดถึงนะอยากจะ โอ้เปรี้ยวปากเหลือเกิน แต่พอเลิกมาได้แล้วก็สบาย นะบางคนเหม็นไปเลยต่างหากนะ แต่ถ้าหลุดพ้นจริงๆก็ต้องไม่ดูดแล้วก็ไม่ผลักด้วยทั้งสองอย่าง มันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว แล้วจิตวิญญาณเราจะเข้มแข็ง นี่พูดถึงเรื่องของการกสิกรรมและการกสิกรรมนั้นทำให้จิตใจเราเย็นลง นะ แล้วก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นยิ่งเราทำด้วยแบบมีศีลธรรมไปด้วยอีกเนี่ย นะจิตวิญญาณเราก็จะเข้มแข็งขึ้น โลภน้อยลงโกรธน้อยลงแต่กลายเป็นคนที่โลภยากโกรธยาก ดีไหมเป็นคนโลภยากโกรธยากเนี่ย <laughs> นอนง่ายมากเลย แต่จะแย่หน่อยตื่นยาก นอนง่ายก็ตื่นง่ายด้วยแต่ประเภทนอนยากตื่นง่าย อันนี้ต้องเตรียมไปศรีธัญญานะ หรือหลังคาแดงเนี่ย เพราะมันจะ เพราะอะไรมันคงทรมานน่าดูนะ ปกตินอนก็ยากอยู่แล้วนะก็จะหลับ เสียงกิ๊ดหนึ่งตื่นอ้าวตื่นตอนนี้นอน <laughs> นอนยาก โอ้อันนี้อายุสั้นแน่เลยนะ แต่พอมาปฏิบัติธรรมแล้วจะเพศสายนอนง่ายตื่นยากอันนี้ก็ต้องฝึกให้ตื่นง่ายขึ้นไปอีก ก็ฝากไว้เป็นแง่คิดเจริญธรรม